พี่น้องเอ้ย ถ้าก็ขึ้นมาตะเก็บผักผักงามงาม สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้ว อันนี้กำลัง ผักสลัดกรอบๆกับเพียงนาหน่อยเป็ดก็แซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ยจ้าเอสบายดีป้าลุง อายาสิเมื่อป้าเลยยาสิเมื่อป้าเลย ยาสิเมื่อแล้วยาสิเมื่อแล้วไปแล้วไหมขึ้นรถแล้วไหมขึ้นรถเมื่อน้ำเรา ขึ้นรถมาหามไปมาหามตามหลังเราเด้อ ไปแล้วไหมลูกยาสิเมื่อป้าเลยจุ๊บบายเลยจุ๊บบาย จุ๊บบาย อาบน้ำใส่ชุดทำไม ยังบ่อิ่มบ่เป็ดนะเพราะว่าแซ่บๆอยู่ เกลือแต่เว้นโพดบ่ มันหิวอีกแล้ว ไป โอ้ยปุ้ยน่ะก็นอนเอเล่อยู่ปลาลุงเลย เตรียมสิคลอดลูก อยู่หน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ กับบรรยากาศปลูกผัก มีน้องปลา ถือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วเนาะพี่น้อง ผักกับ พอได้เก็บกินกับป่นกับแจ่ว ดอกม่วงกระซอป่ะลุง นี่คือดอกม่วงกระซอ ไปแล้วแม่ซุมนี้ผัดเจ็บจับเจ็บจับอยู่ ปุ้ยนะกัน เบิ่งท้องมันป่ะลุงเอ้ย เอเล่เอเล่อยู่ ยักเพลวยักเพลวมาหาผู้เจ้าอีกแล้วเด้อ อันหนีบมือหนีบมือ จับมันไว้จับมันไว้เออเก่ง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 โอ้ยมันสิหนีบมือซะเนาะ หนีบมืออยู่บ่ บ่หนีบแล้วมันบ่เพียงกัน อืมผักนี่ป้าผักงาม เขียวงามทุ่มเลย ใช่ น้อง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  หมาตัวนี้มันใหญ่ไวดิ โอ้
ยุ่งมาหน่อยๆจะเหี่ยลายเลย
<laughs> พอก็ได้
ไม่เก่งนะเธอเนี่ย
อ่ะอ่ะสิเก็บผักก่อนหนีบมือเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย พอกันคือเก่ายามแลงๆปีโป้เอ้ยปีโป้เช้าเถอะ
<laughs>
มีแต่เพิ่นเห่ากลางคืนน่ะจักเห่าหยังเที่ยวแต่ออกมาเยื้องเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยเที่ยงคืนยังบ่ได้หลับอยู่เพิ่นเห่านะโอ้ยว่ะ
จ้าจ้า
เห็ดเฟืองที่เก็บเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยจะมาจีป่น
ยังไข่นี่
อู้ดอกกบอวบเลย
ยังไข่แน่นๆหนาๆเลย
อืม
เอาเผาบักน้อยๆในไว้สิล่างอันนี้ก็เอาเฮ็ดไปละ
ต้มยังนี่
ต้มยังบุได้ต้มยังแหละข้างไว้ซื่อๆกำลังย่างพี่น้องเลย
เนาะเออ
นี่ ไฟอ่อนมาขอเอาน้ำมากินบ่บัดนี้
เออ
ได้ยังมาให้
กระเดา
มาขายก็ว่าได้
เออ
<laughs> เพราะว่าอายุเจ้าเซฟไปทางนั้นใช้มึงดูนี่ใช้มึงดูหาม
กระเดา
อืมเราลายไปที่คำ
อืมงามเนาะ
อืมพอดีเลยมันเป็นดอกขาวนี่
พอดีอ่ะจกให้ท่านมา
บอกกินก็ปนกับพ่อกินอยู่มันบอกขมอะไร
พักกระดาวลูกพ่อน้องหลีแล้วมาขาย
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่กูจะว่าไปพวกเรากูจะว่า
ยังยังมีลายอยู่ดิ
ลายอยู่ดอกพวกเรานะ
มันอัน
กินลูกกิน
จักหน่อยสักก่อน
อันนี้เอาอ่าตำหูไหมครับตำหูตำหูเบิดเลยบ่
ปาดโถตักไปหาเขาอาบไปจักนี่
เวลาตักเมื่อไว้กินแล้ว
อืม
ยัง
เฮ้ยเขาขนาดเลย
บอกอาบมันบอกอาบน้ำอะไรได้อีกมันเจียอ่ะขอบใจไร
อืม อืมไปไปซื้อก่อนจังสิมาบ่
เออคือคนแล้วคือมาเอาน้ำอีก
เออก็เชื่อบ่ทันเปิดจ้ะ
อืม
เออเออพยายามถามเจ้านั่น
เออเอาก่อน
ไปเป๊กเป๊กก่อนแล้วว่ะอืมฮะโอ้ยเฮ็ดแม่ปิ้ง
เป็นท้ามันท้าหนีเลย
อีหยังก็
ที่จะกระทั่งพยออีกแล้ว
เออแล้วกระโตกลูกนี่เรียบร้อยพี่น้องจีแล้วก็ตำป่นแซ่บๆนำกันเด้อปูครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับโอเคอ่ะอยู่กับแม่อ่ะพ่อไปล้างมือแกงมาแล้วน้ำกินจะข้ามไหมลูกกินข้าวอยู่บอกหลานกินบอกกล้วยหืม
ถูดูถูดู เออ หาหกคำ หาหกคำ
พ่อบอกมันไปกินน้ำเด้อเออใส่ เอาบ่พ่อใหญ่อ้อยบ่กล้วยนะบ่
เอาอยู่
อายุแล้ววะเอ้า สี่หน่วยเอ้า
หางโป่งได้หนา
ปันกันกิน
อะไร
ไม่มีมี
อ่ะขอบใจหลาย
อืม
กินกับเขา
มีข่าวเด้อ
เอ้ย
สบายดีพี่น้อง
นี่เลยโลด
อืม
เขาแกล้ง
พอดีเลยครับเมื่อเขากะอ่ะ
มีข่าวอยู่บ่
นี่อยู่
เออเขาบ่มีสิโจกหาย
เมื่อวันรุดวันนี้ ทั้งแตกอยู่หัน
จูดที่รถ คันรถจะจูดตรงข้าเจ้าหน้าที่
อืม
เออขั้นเป็นน้ำมันก็
ทั้งบ่เกี่ยวบ่
โอ้โห
อืมอยากจะมากล้วยเอาไหม
ข้าดูมีหัวนะ ก็เห็นยินแล้วนะ
ผมว่าอย่าไปเกี่ยวกับทางเกี่ยวกับแม่ค้าผม
ทางข้าดวงนี่บ่เห็น
ไปบัด
ดวงให้ฉันเห็ดนะโอ้ย ตั้งหูนี่หด บาบ้า
พยายามบอกเสียงช้างผมบอกให้
อ๋ออยู่ดอกอ่ะ มีไพ่อยู่บ่ ไพ่กับบ่มีบ่
เปิดตาต่ำเอา
งมมา เพื่อจะมาแต่ชื่อแล้วมันก็คำที่บัด <laughs> เป็ดมันพลางอยู่บ่
อืม อืม
เอ้ามันน้อยๆนี่ก็ดื้อแท้เนาะ
บอกเปิดบอกแก้ทำไมเสริมมาเฮ็ด
ให้พอให้แก้ให้ค่อยๆค่อยๆวางให้พอให้พอลูกให้พอบ่โยนลูกบ่โยนให้พอ
ให้บอกแก้มา
เออตบมือ เออตบมือเลย
เอาไปโหลดเอา
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับเออ
อืม น้องลืมพี่น้องเอ้ย กินกับปอกก่อน เป็ดไก่กินน้ำลัง
เป็นคนหน่อยยืนไปล้างเถอะ
เออ
นะ
ขี้ดื้อได้จังเลย อะ รายการปินหลังจับได้ไง เพชร
บ่แซ่บบ่กินได้ลูกเลย เผ็ดแล้ว เห็นยังเผ็ดแล้วเอายังมัน สิเอายัง อืม รายการปิ่งหลังบังพาข้าว
โน่โน่บ่โยนลูกบ่โยน บ่โยน ของกินลูกบ่โยน เบิ้ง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 ขี้ดื้อบ่นี่นะเบิ้งจัดการเบิ้งน่ะ เอาไงเลยได้คู่มือนี่เฮ้ย ป่าลุงสิว่าอะไรนี่ ขี้ดื้อนี่ กินลูก
อิหยัง เฮ้ยหัวกับหัว
อืม จักสิว่านั่นแหละ แกมาจำเฮ็ดมื้อนี้เป็นอะไร
จัก
มันจะเค็มมันถึงอ่ะ
กินไปแบบปุ๊บอะ
อืมขอเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดทำบอกกินมาห้ามเลยจะร้ายของ แม่ป้อนบอกโอ้ยอยากให้แม่ป้อนเนาะจบมือแปะแปะอืมเก่ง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 เลย
อืม คนยังให้ป้อนให้เนาะ
อืมอืม อยากให้ป้อนอย่าเห็ดได้ลูกกระจกแจกเลยได้นี่ ไว้กำลังโยนของบ่ อืม เดี๋ยวบ่โยนลูกบ่โยน
คนเข้าใจแล้วว่าว่า
แห้งกระบอกให้เฮ็ดอ่ะเอากินกินกินแม่ตบมือให้โอ้เก่ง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  กินกล้วยน้ำว้าจะได้มีประโยชน์ นี่แม่สิกินให้เบิ่งเนี่ย เฮ้ย กินทั้งกินทั้งคายเว้ย อย่าเฮ็ดมันสิแสบมึง
ข้าวมากินร้าน อืมไม่คำโอ้โอ้
ก้นกล้วยด้วยนะ กินบ่ แซ่บ อืม อืมหยิบของเข้าปาก หยิบผักบัวเข้าปาก คายเลย คายกับมาบ่อนได้เสียดายกล้วยเลยที่เป็นหน่วยใหญ่ๆ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้พอโลด อ่ะที่ว่านะ มาสิเฮ็ดให้เบิด มาสิเฮ็ดได้ อืมขอบใจ พอขอบใจลูกกันพอขอบใจลูก
ขอบใจเด้อ
อืม
อืม
เพิ่นให้แกงให้เพิ่น
เบิดแล้วพอกินเบิดแล้ว
อันนี้
อืมครับ กินจ้วย อร่อยมาก กินเหรอ มันชะงัดนิ่งๆเลยเนาะ
เครียดคือสิร้ายเนาะ
พี่น้องเต็มแล้วพี่น้อง
โอ้ทางซ้ายบ่ทัน เอาไป หลายอยู่นะ
ทีมงานเยี่ยงเขียดคล้ายทำซิมัน มันน้ำหอดมันจะไม่ได้กวดฮะ
อืมมันออกมาเนาะ
มันเป็นเป็นแซ่บๆแล้ว ยามหนาวก็มีแต่ว่าต้องได้กวดเนาะมานอนหลีตำที่ดินทราย อยู่ คือยาวเกินฮะ
มื้ออื่นแม่สิไปซื้อนะกินเนาะ ผักกาดผักอันนี้เด้อ ปีปีหน้าแม่สิปลูกให้ดอก
มื้ออื่นนี่มีปลาข่อเต็มตลาดหรอก
อืม
เขาดูดน้องมื้อนี้
อืม
ผมไม่ให้ปลาดูดน้องไม่มีปลาข่อ
อืม อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว อืม มันเผ็ด แล้วก็กินกับแม่ไปค่ะ เอา พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง